สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องเก่งที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้มีน้องใหม่ป้ายแดงเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับกับคันนี้เลย Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.5 นะครับผมเป็นตัว GL ปี 2022 จด 2023 นะครับผมก่อนไปชมรถกันนะครับผมฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับซอยเลียบวารี 32 นะครับผมอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมใครมาไม่ถูกนะครับสามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรนะครับที่เบอร์ 082-708-1116 นะครับหรือจะเป็นที่นี่เลย Line @td111 ได้เลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยไมล์น้อย 30,000 ผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาได้อะไรบ้างมาดูกันเลยครับผม คันนี้นะครับผมมาได้พร้อมกับนี่เลยใบหน้าสีขาวนะครับผมสีสวยเลยนะครับคิ้วตัวสีสีดำด้านนะฮะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟเลี้ยวติดครบหมดเลยนะฮะนี่บอกเลยในเรื่องของ body นะครับผมไม่มีเลยรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยชนไม่มีเลยนะฮะ ล้อแม็กก็แต่งซิ่งมาให้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็ก TE สีทองนะครับผมพร้อมกับชุดแต่งปั๊ม Brembo นะฮะที่สวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับผมยางเบิกใหม่ให้เลยนะแม็ก4วง4เส้นนะครับผมไฟเลี้ยวติดครบหมดกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฟิล์มติดให้ใหม่นะครับผมสีดำสนิทสวยๆเลยมือจับสีดำด้าน มาดูด้านในกัน ด้านในนะครับผมกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ไมล์น้อย 34,000 โลครับผม นี่เพียรยืนส่องไปเลย 34,000 โลนะครับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับรวมเกียร์ถอยเป็น 6 สปีดนะ นี่แอร์ โคตรเย็นเลยวิทยุฟังเพลงได้ปกติเบาะหนังสีเทานะครับผม เบาะหนังไวนิลนะ สวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผม Mitsubishi Triton ราคาไม่ถึง 400,000 นะดูกระดูกงูเม็ดอาร์คกันสักหน่อย อยากให้ดูความเดิมขออนุญาตเจ้าของรถคนถัดไปด้วยนะฮะ ไม่เคยแกะเลยมั้งเนี่ย ขออนุญาตนะครับ บ่งบอกความเดิมนี่ สวยๆนะครับผม ไม่มีผิดเพี้ยนสีเดิมๆเรียงสวยนะครับผมอยู่ครบ รถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่อยแน่นอนเพราะว่า เรานะครับผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับมาตรวจสอบสภาพรถมากถึง 274 จุดเลยพร้อมใบการันตีนะครับว่าคันนี้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วยกระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียวนะครับกับคันนี้ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.5 GL นะปี 2022 จด 2023 กับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2เมตร10นะเป็นตู้อลูมิเนียม ตรงนี้ก็จะมีเป็นราวมาให้ครับผมสำหรับสายตู้ทึบนะครับผมแวะปั๊ม มาแขวนเสื้อแขวนผ้า หยอกหยอกนะครับผมนี่นะฮะล้อแม็กแต่งซิ่งเอาไปเลย ไฟท้ายจำครบหมดเลยนะครับผมคุณลูกค้าตู้ตัดใหม่ อันนี้เราไม่ได้พ่นสีหรือว่าทาสีให้นะ เป็นสติกเกอร์นะครับผม นี่ พร้อมกับยางสะท้อนแสงสีเขียวนีออนดูภายในตู้ บุไม้อัดหนา4 มิล4ด้านให้กับคุณลูกค้านะครับผมมั่นใจได้เลยว่าของที่ส่งไปนะครับผมไม่มีทะลุออกไปหาด้านนอกแน่นอนนะครับผมส่งได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกต่างๆนะครับผมแฟลชเคอรี่ลาซาด้านะครับลาลามูฟไปรษณีย์ได้หมดเลยเป็นรถสีขาววิ่งได้ทุกบริษัทเลยนะครับผม เป็นตัวไททันโฉมใหม่แต่ผ่อน 7,000 ไมล์น้อย 30,000 โลปี 2022 จด 2023 นะครับเอาไปเลยนะนี่โลโก้ไททันมิตซูบิชิ สวยงามจริงๆไฟท้ายเขาก็สวยนะเป็น LED นะครับเป็นลูกครึ่งนะ LED กับฮาโลเจน ไฟถอยไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันและเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะทนทานอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้รถผ่อนถูกผ่อนเบาเครดิตดีมีสลิปอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะครับผมออกคนเดียวไม่เป็นคนค้ำนะ เครดิตดีอนุมัติรถภายใน 1 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม โห นี่แล้วผม 2.5 นะครับผมเป็นเครื่อง common rail DID นะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดนะครับผม พัดลมเสียงไม่ดังนะฮะจุดแต้มมาร์กอยู่ครบแบตเตอรี่ลูกใหม่เลยภายหน้าเดิม เดิมหมดนะครับน็อตอยู่ครบหมดเลยนะสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับผมฝากระโปรงดูเม็ดอาร์ค เดิมๆ สีเดิมๆนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับใครที่ต้องการอยากได้รถไปใช้งานวิ่งงานไมล์น้อยปีใหม่นะครับผมผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญากับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.5 GL ปี 2022 จด 2023 คันนี้เอาไปได้เลยคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งรถให้ได้นะครับผมเซ็นสัญญาฟรี 77 จังหวัดก่อนออกรถเรามีบริการขัดเคลือบเงาสีให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบกรองแอร์กรองอากาศนะครับผมตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นเราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมภาษีพรบต่อให้ครบนะฮะประกันเครื่องเกียร์1 เดือน 5,000 กิโลเมตรนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เบอร์โทรหรือจะเป็นที่ LINE Official ที่ @td111 เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพร้อมกับรถปีใหม่ไมล์ 30,000 คันนี้เลยนะครับผมผ่อน 7,000 ตลอดอายุสัญญาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ